สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ เน้นๆให้เลยนะคะสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะยังไงก็ยังซื้อทันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขที่แอดมานำเสนอในวันนี้นะคะ สรุปให้เน้นๆโค้งสุดท้ายเลยนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะสะแบงบ้านนา Channel สวัสดี เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะเนาะหายไปนานเลยนะคะ แอดมีภารกิจไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะ นานมากนะคะ วันนี้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มีไม่หลายชุดนะคะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเลยนะคะ ถ้าแอดพูดเร็วหรือว่าพูดผิดแอดต้องขอโทษด้วยนะคะ สามารถย้อนกลับมาดูได้นะคะ ใครดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอเอาไว้ลุ้นได้นะคะ บางคนก็อาจจะเพิ่งเข้ามาเจอสะแบงบ้านนาใช่ไหมคะ อาจจะยังไม่รู้จักว่าแนวทางของสะแบงบ้านนาเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนมาก อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสะแบงบ้านนา Channel นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ทุกอ่าอ่าทุกพื้นที่เลยนะคะ ที่ประสบภัยตอนนี้อยู่นะคะ แผ่นดินไหวเนาะประเทศไทยประเทศพม่านะคะ ก็เพื่อนบ้านนะคะ ก็ได้รับผลกระทบเยอะมากเลยนะคะ แอดขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าวันนี้นะคะแอดจะมาเน้นมาย้ำตัวเลขตัวไหนให้นะคะ ในในคลิปนี้นะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ แอดเชื่อว่าถ้าเกิดใครดูจบคลิปนะคะ มีโชคแน่นอน ตอนนี้นะคะ ไม่มีแดดนะคะที่บ้านแอดนะคะ แดดมันจะอึมครึมนะคะ มันจะยังไงอะไม่มีลมด้วยนะคะ มันมันก็เลยอบอ้าว มันก็เลยร้อนนะคะเนาะใครที่มีแผนจะเดินทางไปเที่ยวนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ สงกรานต์เนาะ กลับไปหาครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่ามีแผนจะไปทำบุญที่ไหนนะคะ แอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ อ่า เอฟ ซี ของสะแบงบ้านนาก็เป็นสายบุญอยู่แล้วนะคะ ทำบุญที่ไหนก็ได้เนาะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้าง แอดอาจจะพูดตัวเลขไม่หมดนะคะ ก็ขอให้ดูว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ แอดก็ช่วงที่มีตัวเลขนะคะเนาะ แอดก็จะโชว์ไม่นานนะคะ ใครรอสะแบงบ้านนานะคะ มีคนโทรเข้ามาถามนะคะ วันนี้นะคะ แอดก็เลยสะดวกนะคะ ก็เลยรีบลงให้เลยนะคะ พอดีว่าที่ผ่านมานะคะ แอดก็ติดภารกิจนะคะ ยุ่งๆนะคะเนาะก็ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะก็ยังคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะใครที่ติดตามสะแบงบ้านนาแล้วนะคะแอดก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะเพิ่งจะมาเจอสะแบงบ้านนานะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันเลยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะสรุปมันแต่มันไม่เยอะนะคะเนาะก็มันจะมีตัวเน้นบรรทัดบนนะคะตัวรองแล้วค่ะแล้วก็อ่าตรงกลางที่เป็นสีฟ้านะคะใครงบน้อยก็จัดไปได้เลยนะคะก็งบน้อยก็มีแค่นั้นนะคะแล้วก็มีเก้าเจ็ดด้วยนะคะที่งบน้อยเนาะเก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะคะสามห้าเนาะอย่าลืมนะคะเก้าเจ็ดหกเจ็ดอย่าลืมกลับหัวด้วยนะคะเก้าห้าใช่ไหมคะเนาะแล้วด้านบนนะคะก็จะมีตัวเน้นให้อย่าลืมไปดูนะคะแอดมีตัวเน้นให้ด้วยตรงสีแดงนะคะตัวเน้นๆเลยตรงนั้นนะคะสามารถดูได้นะคะใครชอบวิ่งนะคะข้างบนเจ็ดกับแปดล่างก็คือห้ากับศูนย์นะคะใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันที่หนึ่งเมษายนแล้วนะคะแอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามสะแบงบ้านนา Channel นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆปังๆหมานๆในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแอดก็มีแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครที่ยังพอจะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็ลองไปหาจับหาซื้อดูนะคะว่าเอาไว้เสี่ยงโชคนะคะจะได้ไปทำบุญในวันสงกรานต์นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็อยากจะขอบคุณนะคะที่ติดตามที่ท่านผู้ชมติดตามสะแบงบ้านนา Channel นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้แหละค่ะเนาะพูดผิดพูดถูกนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะขอบคุณ